ตัวแล้ว HTC Wildfire E ห้า Plus ให้จอ หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว พร้อมกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง HTC ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่มีชื่อว่า HTC Wildfire E ห้า ไฟว์ ที่เป็นสมาร์ทโฟนในกลุ่มเริ่มต้นราคาประหยัด เริ่มต้นที่ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดเจ็ดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus มีค่า refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ มีติ่งทรงหยดน้ำที่หน้าจอเพื่อใส่กล้องหน้า ใช้ชิป Unisoc ที หกศูนย์หก ที่ผลิตบนกระบวนการระดับ สิบสอง นาโนเมตร แรมมาที่ หก กิก ส่วนรอมให้ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ ตั้งแต่แกะกล่อง ให้กล้องหลังคู่ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลกับ สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ สมาร์ทโฟน HTC Wildfire E ห้า Plus มีให้เลือกความจุเดียวคือ แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ในราคาประเทศเวียดนามอยู่ที่ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ดอง หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ